สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ เราจะหยิบยกเกมคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์มาพูดคุยกันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพทีมที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับ แผงเกมรุกก็มีตัวหลักอย่างพวกราฮีม สเตอร์ลิง ฟิลโฟเดน ริยาส มาเลส ตรงกลางเนี่ย เควินเดอร์บรอย อิลคาย กุนโดกัน รวมไปถึงแบร์โดซิลวา แล้วก็แฟร์นันดิโญก็พร้อมทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ว่าทีมจะสลับให้ใครเล่นบ้างในเกมนี้ แนวรับจะได้ไควอลเกอร์กลับมานะครับ ก็จะโยกเอาทางด้านของเจ้าคันเซโลไปเป็นแบ็กซ้าย คู่เซนเตอร์ก็นำมาโดดูเบนดิอาสเหมือนเดิม ส่วนสเปอร์ครับ สเปอร์วันนี้ข่าวดีคือการกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งของเอริกไดเออร์นะครับ แนวรับคนสำคัญ แล้วก็จะได้โอกาสเล่นร่วมกันกับคริสเตียนโรเมโรถือว่าเป็น 2 แนวรับที่แข็งแกร่งของสเปอร์นะครับ ก็จะมีข่าวร้ายตรงที่ว่ามีข่าวลือว่าเซโกเลกิลอนติดโควิดนะครับ อาจจะลงสนามในเกมนี้ไม่ได้ นั่นก็จะทำให้เบนเดวิสจะต้องโยกมาอยู่ทางซ้ายแทนนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งตำแหน่งเซนเตอร์อาจจะเป็นดาวิสันซานเชส ที่เหลือก็ ตรงกลางไม่มีโอลิเวอร์สคิปนะครับ ก็ต้องให้ผู้เล่นอย่างโรดิโกเบนตันกูมาเล่นร่วมกับเปียมีฮอยเบีย ส่วนตัวรุกก็แฮร์รี่เคนโซนวินพร้อมจะลงสนามนะครับ ก็น่าสนใจในเกมนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนครับว่าสเปอร์เองวันนี้ได้แนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ การกลับมาลงสนามได้ของเอริกไดเออร์น่าจะทำให้เกมรับของสเปอร์แข็งแกร่งขึ้น มาเจอกับแมนซิตี้ที่ก็ถือว่าเล่นเกมรุกได้ดุดันอยู่แล้ว แต่ว่าซิตี้เนี่ยเวลาเจอสเปอร์ทีไรก็ต้องบอกว่ามักจะเจอกับงานที่หนักอยู่ไม่น้อยนะครับนั้นเกมนี้ครับผมมองว่าสเปอร์ก็น่าจะต่อกรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สนุกนะครับ โอกาสที่จะยันเสมอพอมีถึงแม้จะแพ้ผมว่าก็จะแพ้ไม่ขาดนะครับ เพราะนั้นคู่นี้ทีเด็ด 77 ดาวครับ ฟันธงไปเลยครับ ให้เชียร์ไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ